ร้านเขาไงลุงคุยกับเขาให้หน่อย
อันนี้เบอร์ใครอะเนี่ย
อะไรนะ
อันเบอร์ใครมันไม่ขึ้นชื่อ
ไม่เบอร์อีกเบอร์หนึ่งผมไง
โอ้ เขาว่าไงเขาว่า
ลุงคุยกับเจ้าของร้านให้เขาหน่อยบอกว่ารออีกแป๊บนึงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยบอกเขาให้หน่อย
อ๋อโอเคได้ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อ่าจ้า
นานไหมอะคะพอดีจะตัดยอดแล้วค่ะจะเขียนบิลแล้วอะค่ะ
อีกสักแป๊บนึงได้ไหมอ่ะเพราะไอ้ หลานลูกหลานที่บ้านมันไปวัดกันไปถวายสังฆทาน
อ๋อค่ะไม่ค่ะพอดีว่าจะให้ตัดผ่านบัตรเลยค่ะมีอะไรจดหรือเปล่า
เดี๋ยวนะลูกลุงหา ปากกาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันจดไว้ในไหนได้มั่งวะ
หนูก็รีบเหมือนกันน้องเขาก็รอค่ะ
เอาสักครู่นะลูกแป๊บนะลูก
พอดีหนูรีบปิดร้านนะคะก็เลยเร่งน้องเขา
เดี๋ยวไอ้แป๊บหนึ่งไอ้สิงหยิบกระดาษให้ สิม แป๊บนะลูกลุงขาไม่ค่อยดีเพราะว่า
ค่ะรอได้ค่ะ
ลุงขา ไอ้ซิม ซิมเว้ย ไอ้ซิมเงียบเลยวะ ไอ้ซิมแป๊บหนึ่งนะลูกไอ้ซิมเข้าห้องน้ำอยู่ แป๊บหนึ่ง ไอ้โอ้ย โอ้ <coughs> ขาไม่ค่อยดีซิมหูก็ไม่ค่อยดีตอนนี้ <coughs>
ข้าวยังไง
เพลแล้วลุงกินแค่เพลนะลูก
โอ้ ลุงอยู่กับใครอยู่กับซิมไง
อยู่กับเหมือนเดิมแหละอยู่กับไอ้ น้าเองนั่นแหละไอ้ซิมหูไม่ค่อยดีขาลุงก็เดินลำบากไม่ค่อยจะไหวตอนนี้
ตอนนี้อยู่กับน้าอยู่ใช่ไหม
อยู่มันข้ามไอ้มันหายไปใน ห้องน้ำนะพักหนึ่งแล้วนะ มาเดี๋ยว มันมีดินสออยู่ตรงนี้ เดี๋ยว
เอาให้ลุงให้น้าออกไปโอนให้หน่อยได้ไหม
ได้ไอ้ซิมมันจะไปรู้เรื่องอะไร ไอ้ซิมมันสติไม่ดีแต่มันพอทำงานได้
โอ้
เอาไอ้นี่มา มีเนี่ยอะไรปากกาอยู่หัวเตียงจดมาลูก
มันเป็น True Money Wallet นะลุง
อะไรคือทูมันนี่
เดี๋ยวลุงไปร้านเขาแล้วก็ลุงบอกเขาว่าโอนเงินเข้า True Money Wallet ตรงเติมเงินอ่ะมันจะเป็น
อะไร อะไร อะไรเล็ดนะ
True Money Wallet เดี๋ยวลุงเขียนแค่ Wallet ก็พอ
วอ วอวอแหวนอ่ะนะ
ใช่วอแหวนออ่าง
วอเลต อ่ะลูก
94
9 4
314
3 1 4
2174
2 1 7 4เหรอ
ใช่ลุงทวนเลขให้ฟังหน่อย
9 3 4 1
ไม่ใช่094
ฮะ
094
0ก่อนเหรอ
ใช่ใช่
0
ศูนย์ก่อน
0 9 4
314
3 1 4
2174
2 1 7 4อะไรอะไรเล็ดเล็ดนะอ๋อ อ๋อ
Wallet
ไวเลต
ใช่ใช่เดี๋ยวลุงไปแล้วลุงไปถึงร้านเขาลุงโทรมาหาผมก็ได้
แล้วไอ้เจ้าของร้านเขา ว่าไงล่ะเขารอหรือเปล่าเขาเมื่อกี้ก็รับสายลุงเขาบอกเขาจะปิดร้านเนี่ย
ใช่ใช่เขาบอกเขาจะปิดบ่ายสองครึ่งเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเนี่ยอีก23 นาทีเขาก็จะปิดร้านแล้ว
เออเออเออ
ตอนนี้เลยได้ไหม
เดี๋ยวลูกขาแป๊บนึงลูกโอ้ยขาลุงไม่ค่อยดี เดี๋ยวรอ ไอ้ซิมเข้าห้องน้ำไปเป็นครึ่งชั่วโมงอะนะแป๊บนึงลูก แป๊บนะลูก
ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมจะ แกล้งทำเป็นว่าคนชื่อซิมเนี่ย ผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำนะครับ
ฮัลโหลลุง
ไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้เบอร์โรงพยาบาลเบอร์อะไรวะชัยเว้ยไอ้ซิมผูกคออยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ฮะ
ไอ้ซิมผูกคอในห้องน้ำเบอร์โรงพยาบาลเบอร์อะไรเอ็งโทรตามใครดิ เอ็งตามลุงชัยไอ้ไม่ใช่ชัยเว้ยไอ้โทรตามตามีดิ ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่บ้านเบอร์อะไรวะเนี่ยไอ้ซิมผูกคออยู่ในห้องน้ำมันหายไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
โทรยังไงครับเบอร์1669ไงตอนเนี้ยผมไม่ได้อยู่แถวบ้านจะให้ผมโทรตาม
เบอร์อะไรลูกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง อะไรนะ16 1669
เก้า ใช่ใช่
เบอร์ไอ้เอ็งติดต่อพ่อเองได้ไหม ไอ้ ลูกครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยเนี่ยกลับมาเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อใครเลย
ไอ้ซิมผูกคอไปหาอะไรของมันวะเออ ไอ้เดี๋ยวลุงโทรแป๊บนึงลูก เดี๋ยวผมจะโทรไปอีกรอบนะครับแล้วก็ ทำเป็น เศร้าเสียใจที่ว่ายายซิมตายสักครู่นะสักครู่นะนี่โทรกลับมาพอดี ฮัลโหลลูก ฮัลโหลเบอร์ใครเนี่ย ฮัลโหล
โทรตามโรงพยาบาลหรือยัง
ลุงโทรไปแล้วไม่มีใครรับสายเลยลุงไม่เหลือใครแล้ว
แล้วไม่มีใครอยู่แถวบ้านเลยไงลุง
ไม่มี ไอ้มิตรยังไม่มา หมดแล้วกูไม่เหลือใครเลย
แล้วลุงเอาน้าลุงมาหรือยังน่ะ
มันยังไม่ไอ้มิตรมันยังไม่มาไอ้มิตรมันไปถวายสังฆทานมันบอกว่าดวงมันไม่ดีช่วงนี้ก็ไม่คิดว่าดวงมันจะไม่ดีมันจะหมายถึงแม่มัน ไอ้ซิมมันคิดอะไรของมัน มันฝันไม่ดีมันบอกว่ามันฝันไม่ดีมาหลายวันแล้วมันฝันเห็นขี้ใช่ไหมนี่มันก็พอมันทำนายฝันมันบอกว่ามันจะประสบอุบัติเหตุมันไปถวายสังฆทานตั้งแต่เช้า ไอ้เหมแล้วแม่อีซิมมัน
ลุงใจเย็นก่อนลุงใจเย็นก่อน
กูไม่เหลือใครแล้วที่บ้านกูไม่เหลือใครแล้วกูหมดแล้ว ไอ้นั่น กูตัวคนเดียวแล้วตอนอย่างเนี้ยกูญาติพี่น้องกูก็ไม่มาลูกหลานก็ไม่มา กูก็คิดอยู่
ลุงตอนนี้ลุงเดินไปหาคนแถวนั้นให้เขามาช่วยก่อนไป
ขาลุงไม่ไปขาลุงเดินไม่ไหว
แล้วลุงโทรหาใครไม่ได้เลยเหรอ
ลูก มันมีเบอร์ไอ้มิตรโทรไม่รับสาย โทร16
เดี๋ยวผมโทรไป ลุงเอาเดี๋ยวผมโทรไป
ลุงเบอร์ดูเบอร์ ลุงหนูไปโทรหาไอ้มิตรเลยหนูโทรหามันเลย
ลุงเอาเบอร์มาก่อนเนี่ยผมจะโทรหาให้ดูเนี่ย
ลุงเบอร์ยังไงแป๊บหนึ่ง
ลุงเบอร์มาเดี๋ยวผมโทรให้
แป๊บหนึ่งลุงเปิดสมุดดูก่อน กูไม่เหลือใครแล้วมึงก็รู้กูไม่เหลือใครแล้ว
ลุงสติแล้วลุงบอกเบอร์มาเดี๋ยวผมดูให้
แป๊บนึงลูกลุงขาลุกไม่ไหวแป๊บนึงลูก อีซิมเอ้ยอีซิมตื่นนะลูกอีซิม แป๊บนึง ลุงคานไปก่อนแป๊บนึงลูกลุงขาลุกไม่ไหวเลย แป๊บนึงนะลูก
บอกเบอร์มาผมจะได้โทรหาเขาให้เนี่ย
ลุงเปิด ลุงได้สมุดแล้วลูกแป๊บนึง มาลุงพามาไอ้มิดหลอด อีก
ลุงใจเย็นๆลุงตั้งสติไว้
ไม่ไหวลุงจะเป็นลม ลุงจะเป็นลม
ลุงได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ยลุงจะเป็นลมลุกมา
ลุงตั้งสติก่อนลุงตั้งสติก่อน หายใจลึกๆก่อนตั้งสติไว้ ฮัลโหลลุงได้ยินไหมเนี่ย ลุงได้ยินไหมเนี่ย อ้าวลุง ฮัลโหลลุงได้ยินไหมเนี่ย ลุง ฮัลโหลลุงอ้าว ลุงได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลลุงฮัลโหล ลุง ลุงได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลลุง ฮัลโหล ลุงได้ยินไหม ลุง ฮัลโหล ลุงได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล ลุงได้ยินไหม ลุงช็อกตอนเนี้ยฮัลโหลลุง เฮ้ยไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยทีนี้ ฮัลโหลลุงได้ยินไหม ลุง ฮัลโหล ลุงได้ยินไหม ฮัลโหลลุง ฮัลโหล ลุงได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลลุง ฮัลโหลลุงได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล ลุงได้ยินไหม ฮัลโหลลุง ฮัลโหล ลุงได้ยินไหมเนี่ย เอ้ยทำไงดีวะ
<laughs> เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะทำการโทรกลับไปหามิจฉาชีพนะครับ พร้อมทั้งเปิด sound บรรยากาศจาก YouTube เป็นของทีมงานพี่กู้ภัยนะครับ แล้วก็ ทำเนียนว่าตอนเนี้ยคือเป็นทีมกู้ภัย กำลังโทรไปหามิจฉาชีพ เปิดซาวด์ ยังไงนะครับผมขอใหม่นะ
อันนี้พี่อยู่ที่บ้าน
ใช่ใช่ใช่ครับคือตอนเนี้ยผมอยู่กับเคสผู้เสียชีวิตทั้งคู่ครับ
แล้วคือตอนนี้คือไม่เจอญาติใช่ไหมครับ
ยังไม่เจอครับที่บ้านพบแค่ผู้สูงวัย2คนครับ เป็นเคสดำทั้งคู่เลยเสียชีวิตมาน่าจะประมาณ ไม่น่าเกิน3ชั่วโมงครับ
เราติดต่อกับลูกค้า โทรมาล่าสุด
ยังไงนะครับยังไงนะ
แป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
โทรคุยเมื่อล่าสุดตอนบ่าย คือยังไม่เจอญาติคนไหนเลยใช่ไหมครับอันนี้คือแค่ได้โทรมาครับ
คืออันเนี้ยข้างบ้านคือข้างบ้านเขาทักมานะครับ
ทำไงเดี๋ยวสักครู่นะครับ
คือข้างบ้านเป็นคนติดต่อทางมูลนิธิไป เพราะว่าที่แรกเขาได้ยินเหมือนเสียงร้องนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าทางเขาเข้ามาดูแล้วก็ติดต่อทาง
ได้
มูลนิธิให้เข้ามาเช็คนะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะครับสักครู่นะครับ
ครับแล้วสอบถามนิดนึงครับแล้ว ทางด้านผู้เรียนสายเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตนะครับ
เป็นหลานครับเขาเป็นลุงผม
เป็นหลานใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น2เคสครับมันเป็นเคส เป็นเคสฆ่าตัวตายอันนึงแล้วก็อีกอันนึงเป็นเคส น่าจะรู้สึกช็อกแล้วหัวใจวายครับ
ใช่ใช่ตอนที่ผมโทรไปนะเขาบอกว่าไอ้ น้าพิมพ์เขาผูกคอตายแล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาตกใจเกินไปแล้วคือเหมือนกับว่าเขาช็อกไปชั่วขณะนึงแล้วนี่คือผมโทรไปหลายสายมากก็คือจะเห็นว่ามีเบอร์ผมโทรไปที่เขาครับ
อืม ครับครับ
นั่นแหละผมโทรไปหาเขาก็คือเหมือนกับว่าเขาหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วนี่คือผมตกใจผมก็เลยโทรหาเขาหลายสายเขาไม่รับสาย
โอเคครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังไงก็ต้อง ไปทำเรื่องที่อำเภอแล้วก็ที่สถานีตำรวจนะครับรวมถึงศพเนี่ยต้องเอาไปชันสูตร นะครับญาติยินยอมให้ชันสูตรไหมครับสอบถามก่อน
ยินยอม
ยินยอมให้ชันสูตรใช่ไหมว่าเป็นการเสียชีวิตจาก สภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยผูกคอตายแต่ว่าทางตำรวจต้อง สำหรับกรณีที่ผูกคอตายเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจเขาจะต้องมาเช็คนะครับว่าเป็นการฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ได้ครับเดี๋ยวยังไงติดต่อผมบอกผมหน่อยนะครับ
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนี่ผมจะสามารถติดต่ออะไรใครได้บ้างครับ
เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็คือตอนเนี้ยเขามีหลานอีกคนนึงอ่ะที่อยู่บ้านกับเขาอ่ะแต่ว่า
เขามีหลานใช่ไหม
อะไรนะครับ
เขามีหลานอยู่กับบ้านอีกคนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็คือเขาจะมีหลานแล้วก็มีหลานสะใภ้
แล้วติดต่อหลานเขาได้ไหม
ไม่ได้เลยครับไม่ได้ติดต่อ
เพราะว่าเคสเนี่ยมันแปลกๆอยู่ครับเพราะว่า ตำรวจเขายังไม่สันนิษฐานว่าตำรวจเขายังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นเคส ฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแปลกๆแล้วตอนเกิดเหตุที่ว่าถือสายเนี่ยหลานเขาอยู่ในสายไหม
ไม่อยู่ครับก็คือว่าตอนที่ พวกที่เขา ช็อกไปเนี่ยผมได้ยินเสียง
อืม
ก็นั่นแหละไม่มีใครเลยก็คือว่าเขาเรียกหาใครก็ไม่มีใคร
เพราะว่าตอนนี้เป็นเคสที่น่าสงสัยมากเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็ มีผู้ที่ อาศัยพักอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้วยังติดต่อไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย ค่อนข้าง
ได้ ก็คงว่าหลานเขาคนนึงไปไหนก็คือหลานปากระเป๋าที่เขาจะไปไหน ยังตรงนี้อยู่เพราะผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศ
อืมโอเคโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางมูลนิธิแล้วเดี๋ยวทางตำรวจน่าจะติดต่อไปอีกทีแล้วครับ
ได้
ครับครับรวมถึงค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีก็นำ
ไอ้สัตว์ โดนกูปั่น
อืมเยี่ยมเลยเนาะ